สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับดูผม SXmusel นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Find the Button นะครับ ก็ เข้าเราตามหาปุ่มนะครับ แล้วก็ผ่านที่ด่าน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 ไปเรื่อยนะครับ ก็ ดูด่านสิครับทุกคนโคตรเยอะ วันนี้ผมจะไปให้เท่าที่ผมจะไหวนะครับ ก็มาเริ่มกันดีกว่า อย่างแรกครับให้เรากดปุ่มนะครับ เพื่อไปด่านต่อไปกดเลย นี่ อันต่อมานะครับ ก็หาปุ่มที่ซ่อนอยู่นะครับ โอ้ไม่เห็นยากเลย อันนี้ มีต้นไม้สี่เหลี่ยมๆ โอ้นี่ไง พีระมิดพีระมิด อุ้ยมันมีรูด้วยทุกคน โอ้ยมีเตียงด้วยเตียงของฟาโรห์ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้มีฟางข้าวอ๋อนี่ไง โอ้ผมนึกจะยาก อันนี้อ่านว่าอะไรทุกคนอ๋อให้เราไปที่จุดสุดท้ายเหรอเพื่อเอาของรางวัลเหรอ ผมก็ไม่รู้นะ เฮ้ยทุกคนอันนี้เป็นหินเยอะมาก อยู่ไหนอ่ะ อยู่ด้านบนแน่เลยผมว่า ขอบขอบเหรอ ไม่มีเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง กดได้ปะกดได้กดได้นี่ อันนี้เป็นเมืองเห็ดนะ เมืองเห็ดสีชมพู อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ปุ่มมันต้องเข้ากับไอ้แดงๆแน่เลยทุกคน อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมด่านนี้มันยากจังอ๋อนี่ไงโอ้ผมเดินผ่านอ่ะ อันนี้ Pirate of the Caribbean ผมเป็นลูฟี่นะคน ปุ่มอยู่ไหนเนี่ย ปุ่มต้องสีแดง ไม่น่าหายากด้านบนแน่นั่นไงนั่นไง กดได้ป่ะกดได้ป่ะ กดได้กดได้เอ้ากดไม่ได้อยู่ไกลเกิน ผมต้องปีนขึ้นไปละ ปีนบันไดลิง กดปุ่มเลย อันนี้คืออะไรทุกคน เมืองเหรอเมืองของ ในไมน์คราฟต์ปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมีคนอยู่ด้านเหนือผมด้วยอะไรเนี่ยอูน่า ตรงเมื่อกี้ไม่มีนะทุกคนมีตรงไหนอีกเนี่ย เฮ้ยอันนี้เริ่มยากแล้วเนี่ย ใต้บันไดแน่เลยสักจุดหนึ่ง ไม่มีในบ้านเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่ขี้เหรอ อันนี้เตียงนอน <laughs> ไม่น่าใช่ อันนี้เอ้าอยู่ไหนวะ เฮ้ยทุกคนยากมาก ผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ต้องธงแน่เลย ต้องธงมีอะไรไหมเนี่ย สีแดงเหมือนกันอะไรเนี่ยมีให้ซื้อด้วย เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ ด้านนอกเหรอหรือด้านบน ลองมองให้ทั่วนะคน ด้านนอกแน่ดิ เอ้ยอยู่ไหนวะ เริ่มละเริ่มยากละ เฮ้ยนี่ไงเอ้า ไม่เห็นได้ไงเนี่ย อันนี้เป็นเมืองนะ เอ้ยต้นเบอร์รี่เนี่ยมีอะไรไหมเนี่ย แปลกๆกันนะแปลกๆนะ ไม่น่ามี ในบ้านเข้าได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้ ตรงนี้ถ้าเราไปแล้วออกมาได้ไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เสี่ยงเดี๋ยวทุกคน อยู่ไหนนะไอ้หลังบ้านสีฟ้าป่ะ เอ้าไม่มีอ๋อผมโดนหลอกควาย โอ้ อันไหนอยู่ไหนเนี่ย ใต้บ้านใต้รถนี่ไง ว่าละอุ้ย โอ้โห อะไรอ่ะมีใครสักคนหนึ่งที่มีปุ่มของจริงอยู่ ผมว่าเนี่ยตรงมุมเอ้าทำไมคนนี้ไม่มีปุ่มอ่ะ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยโอ้แม่งก็วิ่งไปมาเนี่ยโอ้ยเหี้ยใครสร้างเนี่ย ไอ้คนนู้นวิ่งไปไกลมากเอ้ยนี่ไง โชคดีเฉยอันนี้ด่าอะไรอ่ะอะไรวะเนี่ย บ้านโพนี่เหรอ โอ้โคตรโลกตา หลากสีจัด ต้องหาปุ่มสีแดงนะ เนี่ยผมว่าอยู่ในหลืบในซอกนั่นแหละ อะในซอกในซอก อยู่ไหนวะ ไปตรงนี้เป็นทางแบบแปลกเนี่ย เหมือนเปิดทางให้เรามา บ้านโพนี่มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ วิอยู่ไหนวะสรุปปุ่ม โคตรยากเลยอะไรวะเนี่ย ว่ามันน่าเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงทุกคน มองอยู่แล้วล่ะนี่ไงนี่ไง เอ้าไกลเกินอีกต้องไปกระโดดไปปะ ถึงไหนกดได้เลยนี่ไงกดได้เลยทุกคน เฮ้ยผมอยู่ฟาร์มวัวอันนี้วัวหรือแกะเนี่ยทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะมีไก่ด้วยทุกคนมีไก่ด้วยไม่มีไข่ทุกคนมีไข่ ไม่มีอะไรเลย มีหมูอันนี้หมู ซอยนี้แต่แกะทุกคน ด้านชั้นสองวะ อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย ไก่แอบมาคลอดลูกโอ้ทุกคนมีอย่างงี้ด้วยเหรอ ชาตินี้ได้เป็นผัวไก่ปะแต่ผัวไก่คลอดไข่ด้วยเหรอ ทุกคนมีคนมาด่านผมด้วย ฮินะวีเอ็น เฮ้ยนี่ไง เอ้า ไก่คลอดบนปุ่มโอ้ อะไรเนี่ย อันนี้มามุกเดิมปะ ปลุกใต้รถ ไม่มีทุกคนปุ่มใต้รถไม่มี อ๋ออันนี้ง่ายๆอันนี้ง่ายๆทุกคนนี้ง่ายๆอุ้ยบ้านไมค์ครับทุกคนไม่ใช่บ้านดิอันนี้เป็นป่าไมค์ครับใช่ปะ ผมว่าปุ่มไม่น่าลึกเอ้ยมีถ้ำด้วยทุกคนมีถ้ำด้วยเอ๊ะแต่เพื่อนหายไปไหนอ๋อเพื่อนอยู่นู่น ว่าถ้ำนี้แหละถ้ำนี้มีปุ่มแหละ นี่ไงทุกคน อันนี้หมากรุกว่าหรือหมากกระดาน เฮ้ยอันนี้มันเปิดโล่งมากนะผมว่าหาง่ายเนี่ยอันนี้นี่ไง โอ้ด่านหลังๆง่ายมากทุกคน อุ้ยปีศาจทุกคนปีศาจ โอ้ปีศาจตัวอย่างอ้วนทุกคน อ้วนตูตาเลย ปุ่ม นี่ไงผู้คนปุ่ม โอ้หาง่ายอันนี้อะไรตึกเหรอ ใต้บันไดมีปะไม่มีไม่มี อันเนี้ย ผมต้องเช็คทุกอันนะเนี่ย อันตรายมากเลยนะ อันนี้ไม่มี อันนี้ล่ะอันนี้ไม่มี โอ้ยทุกคนถึงชั้นบนสุดแล้วเนี่ย แสดงว่ามันต้องอยู่ด้านบนสุดแน่เลย หรือเปล่า เอ้าก็ไม่มี เอ้าผมโดนหลอกอ่ะเนี่ยอยู่บนก้อนเมฆหรือเปล่า สักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง ลองกระโดดเสี่ยงดูเอ้ยอันนี้เกือบไม่ถึงอันนี้ไงนี่ไง เอ้าโอ้อยู่ตรงลิฟต์ อันต่อมาเป็นเหมือนด่านคลาสสิกของ Roblox นะทุกคน ปุ่มที่อยู่ไหนเนาะ ผมว่าอยู่ไม่กล้าไม่น่าอยู่ไหนหรอกนี่ไงนี่ไง โอ้ทุกคนอย่างง่ายเลยอันนี้ผมไม่เล่นเลยน่ะผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะ อันนี้เขาวงกตเหรอ shift lock ได้ไหมเนี่ย shift lock ได้ทุกคน shift lock ได้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอ้า อันไหนปุ่มอ่ะ แล้วปุ่มอยู่ในเขาวงกตเหรอ โอ้โห เออนี่ไงโอ้ไม่ยากไม่ยากอันนี้อะไรอ่ะอ๋อโดนสีแดงไม่โดนไม่เป็นไรใช่ไหม วันนี้สีแดงเยอะมากทุกคนอันนี้จะหลอกตาเราเนี่ย แต่มันก็ไม่คันขนาดมือผมหรอก แค่นี้ชิวๆปุ่มอยู่ไหนนะเอ้าไม่ชิวทุกคนไม่ชิวละ ปุ่มอยู่ไหน เอ้ย ไม่เห็นปุ่มอ่ะ หรือด้านล่างวะเนี่ยนี่ไง โอ้โห เอ้ยด่านอันนี้แล้วนะเอ้ยมี UFO ด้วย ขึ้นได้ขึ้นได้ทุกคนขึ้นได้ อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะนี่ไง อันนี้เป็นบ้านนะทุกคนบ้านคนเฉยๆ นี่ไงไม่ยากทุกคน อันนี้เป็นห้องครัวนะ จะมามุกเดิมไหมใต้โต๊ะใต้โต๊ะ ไม่มีทุกคนไม่มี อันนี้คืออะไรไมโครเวฟเหรอ ไม่น่ามีทุกคน ซิงล้างหน้าซิงล้างหน้าซิงล้างมือไม่มีไม่มี เฮ้ยในนี้ปะเนี่ยเฮ้ยนี่ไง อันนี้เป็น ฟุตบอลนะทุกคนแล้วก็แคทที่เชียร์เต็มเลย อันนี้คืออะไรอ่ะมีให้ขึ้นด้วย ขึ้นทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้เอ้าเฮ้ยตกตกทุกคน อันนี้ตกเป็นอะไรปะเนี่ย น่ากลัวอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่มีอะไรเลย อีกฝั่งนึงอ่ะไม่มี ลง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  ต้องระวังตกทุกคน ตกผมไม่รู้เป็นไรนะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่า ใครเสี่ยงก็เสี่ยงเลยนะแต่ผมไม่เอา เนี่ยผมว่าอยู่ด้านหลังนี้แน่เลยทุกคนสักอันหนึ่งอ่ะ นี่ไง อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ทุกคนต้นไม้ของพ่อนะ เขาให้เรากระโดดขึ้นไป เฮ้ยอ๋อ บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้ สวยมากสวยมากหลังทีวีไม่มีเอ้ยนี่ไง อยู่ตรงโต๊ะ อันต่อไปอะไรซานตาคลอส มากับเรนเดียร์2ตัวเฮ้ยทำไมปุ่มมันอันนี้มันใช่ปุ่มมันอ่ะไม่ใช่ ทำไมกวางมันจมูกดำอ่ะทุกคนไปทำอะไรมา ซานตาคลอสนั่งทับปุ่มปะเนี่ย ผมระแวงงั้นน่ะ เฮ้ยผมหาแต่ซานตาคลอสไปเลยเนี่ยไปหาที่อื่นดีกว่า ตรงนี้ต้นไม้ต้นไม้ไม่มีทุกคน อยู่ที่สูงน่ะที่สูง ไม่เห็นนะ snowman อะไรเนี่ย snowman ซุกไว้ไหมเนี่ยอยู่ใน snow ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้ยากนะอันนี้เริ่มยากทุกคนอันนี้เริ่มยากแล้ว หรือว่าผมไม่เห็นทุกคนอาจจะเห็นก็ได้แล้วเนี่ยผมว่า อยู่ตรงดากของซานต้าเหรอ ไม่ใช่เอ้ยนี่ไงเอ้าโอ้ไม่เห็นได้ไงเนี่ย อันนี้เป็นฮาโลวีนฮาโลวีน ตรงดากผีเฮ้ยไม่มีร่องมีร่อง อ๋อไม่ใช่โอ้ส่องสักโคตรโรคจิตเลย อันนี้เอ้ยนี่ไงอยู่ในบ้าน อันต่อไปขนมหวานทุกคนขนมหวาน อันนี้คืออะไรอ่ะประตูบ้านเหรอหลังประตูบ้านหรือเปล่า อ๋อไม่มี อันนี้กองน้ำตาลทุกคน เฮ้ยกองน้ำตาลเหมือนมีอะไรแปลกๆเนี่ย เฮ้ยมันมีรูเข้าไปอ่ะเฮ้ยมันโดนหลอกโดนหลอกควายอีกแล้ว โอ้ ด้านนอกแน่เลย นี่ไงโอ้ใต้สะพาน เฮ้ยทุกคนมีเพื่อนอยู่ด่านนี้ด้วยยาชิโนะ เอ้าทำไมเขาตีด่านเนี้ยสด่านนี้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยด่านนี้ไม่มีอะไรนะเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าทุกคน ผมมันต้องอยู่เนี่ยสักอันนึงตรงนี้แหละ ไม่น่าไปไหนไกลหรอก เอ้าไม่มี ตรงแคชเชียร์เหรอ นี่ไงแคชเชียร์ อันนี้คืออะไรทุกคน อ้าวอันนี้เราชนะทุกคน อันนี้คืออะไรต้องชนะ hard mode ก็เอาไปต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมในกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย ขอบคุณทุกคนนะครับจุ๊บๆ